สูงวัยเดินดี ไม่มีหกล้ม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่กิจกรรมที่1นะคะ กิจกรรมของพวกเรานะคะ มีชื่อว่าสูงวัยเดินดีไม่มีหกล้มค่ะ ซึ่งกิจกรรมของพวกเรานะคะ จะมาสอนเรื่องการออกกำลังกายเพื่อป้องกันการพลัดตกหกล้มในผู้สูงอายุค่ะ เมื่อร่างกายของผู้สูงอายุนะคะ มีอายุมากขึ้น ร่างกายของผู้สูงอายุก็จะเสื่อมสภาพลงนะคะ เราจึงมีความจำเป็นที่จะต้องมาป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดการพลัดตกหกล้มในผู้สูงอายุค่ะ ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้ผู้สูงอายุนะคะ เกิดการพลัดตกหกล้มได้ง่ายนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย 2 ปัจจัยด้วยกัน คือปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายในค่ะ ปัจจัยภายนอกนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยพื้นที่ภายในบ้านนะคะ แล้วก็นอกบ้านนะคะ สิ่งแวดล้อมต่างๆ ที่อยู่รอบตัวของผู้สูงอายุนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณบ้านนะคะ ที่ไม่มีการจัดของบริเวณบ้านไม่เป็นระเบียบนะคะ พื้นห้องน้ำที่ลื่น แสงสว่างในบ้านที่ไม่เพียงพอ บันไดที่ชันมากเกินไป หรือว่าราวบันไดที่ไม่มีที่จับนะคะ ก็จะส่งเสริมทำให้ผู้สูงอายุสามารถพลัดตกหกล้มได้ง่ายค่ะ ส่วนปัจจัยภายในนะคะ ก็คือสุขภาพของผู้สูงอายุนั่นเองค่ะ ผู้สูงอายุนะคะ มีร่างกายที่เสื่อมสภาพลง ระบบโครงร่างและกล้ามเนื้อนะคะ ก็เสื่อมลงไป มวลกระดูกของผู้สูงอายุนะคะ ก็จะมีการเปราะบางทำให้ผู้สูงอายุนะคะ เสี่ยงต่อการพลัดตกหกล้มได้ง่ายค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปดูกิจกรรมในฐานของพวกเราก็คือการออกกำลังกายเพื่อป้องกันการพลัดตกหกล้มในผู้สูงอายุค่ะ ไปดูกันเลย
4 ท่าบริหารง่ายๆ ป้องกันการหกล้มสำหรับผู้สูงอายุ ท่าที่ 1 ท่ายืดหลัง ยืนตรงมองไปข้างหน้า กางขาเท่าหัวไหล่ วางฝ่ามือไว้ที่บั้นเอวด้านหลัง ค่อยๆ เอนตัวไปด้านหลังจนรู้สึกตึง แล้วกลับมายืนในท่าเดิม ทำซ้ำ 5 ครั้ง 1 2 3 4 5 ท่าที่ 2 การบริหารลำตัว ยืนตรงเท้าเอว มองไปข้างหน้า บิดลำตัวส่วนบน ไปด้านข้างให้มากที่สุด โดยไม่บิดสะโพก ทำค้างไว้ 10 วินาที 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทำซ้ายขวาสลับกัน 5 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่าที่ 3 ท่ายืนด้วยปลายเท้าแบบไม่ใช้ราวจับ ยืนแยกขาความกว้างเท่าช่วงไหล่ ค่อยๆ เขย่งส้นเท้าขึ้นจนสุด แล้วค่อยๆ วางส้นเท้าลง ทำซ้ำ10 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่าที่ 4 ท่ายืนต่อเท้าแบบไม่ใช้ราวจับ ยืนตรงมองไปข้างหน้า เอาเท้าข้างหนึ่งไปวางข้างหน้าเท้าอีกข้างหนึ่งให้เป็นเส้นตรง และค้างไว้ 10 วินาที 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จากนั้นเปลี่ยนข้างโดยเอาเท้าที่อยู่ข้างหลังไปวางข้างหน้า ให้เป็นเส้นตรงและค้างไว้ 10 วินาที 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการออกกำลังกายเพื่อป้องกันการพลัดตกหกล้มในผู้สูงอายุนะคะแต่ผู้สูงอายุนะคะควรจะมีการระมัดระวังในการออกกำลังกายทุกครั้งนะคะข้อควรระวังในการออกกำลังกายเมื่อผู้สูงอายุนะคะรู้สึกเวียนศีรษะหน้ามืดหรือคล้ายจะเป็นลมนะคะให้หยุดการออกกำลังกายทันทีหรือผู้สูงอายุนะคะมีอาการเหนื่อยหอบหายใจเร็วหายใจไม่สะดวกนะคะผู้สูงอายุนะคะก็ควรงดการออกกำลังกายหรือลดการออกกำลังกายนะคะจาก10ท่าเป็น5จาก10ครั้งเป็น5ครั้งจากระยะเวลา นานคือจากระยะเวลานานแล้วก็ให้มันเร็วขึ้นนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้สูงอายุนะคะเกิดอุบัติเหตุระหว่างการออกกำลังกายค่ะสำหรับวันนี้นะคะกลุ่มพวกเราขอขอบคุณค่ะ